โอเคครับตอนนี้ก็เอาเรือลงละ เดี๋ยว สายแล้วครับวันนี้ก็สองโมงครึ่งแล้วจะสามโมงแล้ว กดมาถึง เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวต้องวิ่งไปเอาไส้เดือนอีกพอดีน้องโทรมาแล้วร้านเปิดแล้ว แฉะเลย นี่ครับสองลำ ฝาแฝด อันนี้แฝดพี่อันนี้แฝดน้อง <laughs> โอ้โหขี้เลนโอ้โห เต็มมือ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลย เดี๋ยวต้องวิ่งไปเอาไส้เดือนด้วย
ช่างตกกุ้ง Thailand ep ห้าสิบห้า
ก็ถึงแล้วครับสามโมงเช้าแล้วเพิ่งนั่งกินข้าวเสร็จครับเพิ่งได้ลงเบ็ด นี่ครับ วันนี้ผมใช้คันเบ็ด หนึ่งจุดห้า นะครับคัน ยู แอล สายหน้าสายหลักผมใช้แปดปอนด์นะตะกั่ววันนี้สิบห้ากรัมครับเหยื่อไส้เดือนแดง เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันครับ เดี๋ยวเพิ่งลงเบ็ดนะกินแล้วเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน ตาเบ็ดของผมก็จะเป็นเบอร์สามนะฮะ เบอร์สามแต่งทรงครับ ตามที่ผมทำคลิปให้ดู นะครับอันนี้เป็นเบอร์สามนะแต่ก่อนผมใช้เบอร์สองนะคราวนี้ผมขยับลงมาเป็นเบอร์สาม มาแล้วครับตัวแรกยกมาติดเลย อ่าตัวสวยด้วยครับ อุ้ย โอ้โหสองคันแล้วครับเดี๋ยว เกินครับ หมุนหลุดแล้วเดี๋ยวนะปลดคันนี้ก่อนครับ เบอร์สามประมาณนี้ครับยกติดง่ายครับ โอ้โหหนักเลยครับหนักเลย เดี๋ยวอันนี้ยังจับมืออยู่อุ้ย อุ้ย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 น่าจะไอ้แก่ครับ ฮะ ไม่เอาไม่เอา โอ้โหน่าจะเป็นปลาครับน่าจะเป็นไอ้กดแล้วนั่นแหละโอ้โหดูดูดู โอ้โห ไม่ก็กินครับ อือหือเนี่ยคัน ยู แอล ครับหนึ่งจุดห้าครับว่าไงหนึ่งจุดห้าว่าไงอยู่ไหมครับอยู่ โอ้หวานเจี๊ยบ โอ้โหโอ้ตัวใหญ่ครับ โคตรใหญ่ แต่ไม่เอานะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยขาดแล้วโอ้โห ใหญ่มากเดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับเราไม่เอา เราจะเอาแต่กุ้งครับมาเมื่อกี้ตัวนึง มาแล้วครับ มาอีกตัวครับยังใส่เหยื่อไม่หมดเลยสองคัน ยกง่ายครับเป็นคัน ยู แอล หนึ่งจุดห้า ปลายคันตันครับ โอ้โหตัวสวยด้วยตัวนี้ เพียบเลย ตาเบ็ดแต่งเบอร์สามของผมอะ ยกติดง่ายครับ เบอร์สองเบอร์สามแล้วแต่นี่ครับบางทีก็เปิดหน้าก็ยกก็ติดง่ายเหมือนกัน มันอยู่ที่วันนั้นกุ้งมันกินเก๊หรือนี่หรือเปล่า แต่วันนี้กุ้งกินเก๊แน่นอนครับจะยกติดยาก แต่เอามาใช้ปรับมาใช้เป็นเบอร์สามจะยกง่ายนิดนึง เหยื่อไส้เดือนใส่ละ โอ้ ใสสวยครับใสสวย โอ้โหกล้ามมาเลยครับ โอ้โหตัวสวยครับ โอ้โหลูกตัวใหญ่ชิบเลย ไอ้แก่ด้วย หลุด หลุดอีกแล้วตัวเนี้ย หมายหลุดแน่ติดกาบ อืม ไม่หลุดตัวสวยนะ โอ้โหหนักครับหนักครับมาแล้วครับ มาแล้ว ตัวนี้น่าจะสวยครับ หนักมาเลยครับ อืมอืม โอ้ยหวานเจี๊ยบ ใสสวยครับเริ่มเทิมเลย โอ้ดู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  โอ้ดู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  หวานเจี๊ยบ ตัวสวยครับ
ตัวสวยๆด้วย
มันน่าจะกินน้ำขึ้น
ได้ไม่กี่ตัวเองเมื่อเช้าน้องกุ้งอะ
เออ ท้องคุ้งพี่ไม่ได้เลยตรงนั้นน่ะ
ต่อขึ้นมาหลุดขึ้นมาหลุดอยู่งั้นนะ
นี่ไงนี่ไง พี่มาได้ชายเลนเนี่ยที่กินเอากินเอากินเอาอ่ะ
อืมผมมาได้หน้าร้านอาหารนะเจ็ดสิบประตัวได้มั้ง
โอ้ โหยตัวตัวสวยอยู่เว้ย
โอ้ย ว้า
โอ้ยตัวสวยเว้ย อุ้ยกล้ามเหลืองด้วย กล้ามเหลืองเอาไปกิน อืมอืมอืม หลุดดิ
ใจเปล่า
โอ้ย แบบนี้ต้องซื้อคาออนนะอือยังไง สวย ชอบมากเลยกุ้งไซส์เนี่ย ไม่ชอบได้ไงไซส์แก่ไม่เคยได้ <laughs> หายากแก่ ไอ้แก่มันอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ อืม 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยสวย สวยครับ ตัวสวยเลย โอ้โห ใส่สวยเลยครับ ตัวสวยๆแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ เบิ่มเลย ตอนนี้น้ำก็ได้ขึ้นสูงแล้วนะครับ แล้วก็สภาพอากาศ ฝนมืดมาแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายสามยี่สิบนาที บ่ายสามครึ่งนะครับ สงสัยจะต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่า หน้าฝนเอาแน่นอนกับเขาไม่ได้ ประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงน่าจะมาแน่แหละครับนี่ครับ หนาตึ๊บมาเลย กุ้งก็ วันนี้ก็ได้ประมาณสามสิบกว่าตัวครับวันนี้ นี่ครับ แล้วก็อยู่ในกระติกด้วย ในกระติกก็ มันตาย เอาแช่ไว้ในกระติก อยู่นี่ประมาณสิบตัว ก็ถือว่าโอเคครับ กว่าจะได้ตกก็เกือบสามโมงเช้าแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายสามตกก็ กี่ชั่วโมงอ่ะเจ็ดชั่วโมง ไม่เท่าไหร่โอเค สำหรับผลประกอบการวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับได้เอาไปผัดไทยเดี๋ยวจะไปผัดไทยกุ้งแม่น้ำ ถือว่าเป็นเมนูที่สุดยอดอร่อย <laughs> เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่สงสัยจะต้องมาตกกลางคืนครับกลางคืนกุ้งน่าจะกินดีกว่า เพราะว่ากลางวันก็แบบนี้ครับเรือเยอะด้วยเรือนักท่องเที่ยวถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เรือนักท่องเที่ยวจะเยอะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้ไปก่อนสวัสดีนะครับ
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries.